สวัสดีครับ สวัสดีครับกราบสวัสดีงามๆมิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ชื่นชอบกีฬาวัวชน วันนี้จะมาอัปเดตนะครับใบรายการของสนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่จะทำการชนในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบห้า นะครับทางเจ้าของเขาก็มีถ่ายทอดสดนะครับเพื่อชมกันที่ฟรี มีทั้งมวยไทยไก่ชนนะครับวัวชนวัวเหนือวัวใต้นะครับถ่ายทอดทุกคู่ทุกสนามแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดู คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกมีระหว่างฝ่ายแดงนะครับมนต์ดำบ้านห้วยทรายนะครับ จากค่ายโคบริษัทวิเชียรรถขุดนะครับสุโขทัยบวกกับฝ่ายน้ำเงินนินงามจากกระเพาะจอมลีลาหรือไหววันดีนะครับ จากค่ายโค ตุนเก้าเก้าสุโขทัยชิงกันสี่หมื่นนะครับ คู่นี้ชิงกันสี่หมื่นแล้วก็คู่ที่สองนะครับ ระหว่างฝ่ายแดงลันดายอดเพชรขนใจมิ้นแมนครับสุโขทัยพบกับฝ่ายน้ำเงินนะครับโนดร้อยลีลาหรือว่าขุนช้างทุ่งใหญ่นะครับจากค่ายโคทะเลหลวงสุโขทัยคู่นี้ชิงกันหนึ่งแสนนะครับหนึ่งแสนแล้วก็มาคู่ที่สามนะครับคู่นี้นี่พลาดไม่ได้เป็นอันขาดนะครับ คู่ที่สามนี่ระหว่างเต้งามก้องเกียรติเล็กนะครับหรือว่าสินสอดจากค่ายโค โชคนำชัยสุโขทัยนะครับโคจรมาพบกับฝ่ายน้ำเงินนะครับ โนดหลังขาวเจ้ายุทธจักรหรือว่ากระทิงเชียงรายนะครับ ตัวนี้นี่ข้างทอร์นาโดนะครับ จากค่ายโคส่วนปามคู่นี้นี่ชิงวัวรอบนะครับ เป็นศึกชิงแชมป์วัวรอบรุ่นห้าร้อยกิโลกรัมนะครับ รุ่นห้าร้อยกิโลกรัมกระทิงเชียงรายพบสินสอด เอ้าใครประมาณนี่ถือว่าพลาดนะครับใครประมาณถือว่าพลาดตอนนี้รู้สึกว่าราคาน่าจะกระทิงอยู่ที่กระทิงนะครับ อยู่ที่กระทิงม่วนแน่นอนครับกูนี่แล้วก็มาดูกันคู่ที่สี่นะครับ เป็นคู่เอกเหมือนกัน ระหว่างฝ่ายแดงดุกด้างสกุลทรัพย์นะครับ หรือว่าทัดลอจากไคโคทรัพย์สมานสุโขทัยนะครับพบกับฝ่ายน้ำเงินโนดนำทรัพย์เพชรสังหารหรือว่าไอ้เก้าเก๋นะครับ จากค่ายโคโชค เอ็ม เค นครฟาร์มสุโขทัยคู่นี้ชิงกันสองแสนนะครับ แล้วก็มาคู่ที่ห้านะครับ ระหว่างฝ่ายแดงยอดดอยแสนกิ่ง พบกับโนดมรดกเล็ก ยอดตักสู้นะครับคู่นี้ชิงกันสองแสนนะครับชิงกันสองแสนแล้วก็มาคู่ที่หกระหว่างฝ่ายแดงครับแดงงามเพชรร้อยวิชาไอ้หล่อนะครับจากไคโคโชคบุญช่วยสุโขทัยพบกับฝ่ายน้ำเงินแดงงามแสนรักพิทักษ์ ชัยหรือว่าไอ้เรือไอนะครับ จากค่ายโคบ้านคลองนาทุ่งสุโขทัยคู่นี้ชิงกันหนึ่งแสนนะครับ แล้วก็มาคู่ที่เจ็ดคู่สุดท้ายในรอบแรกนะครับรอบแรกระหว่างฝ่ายแดง แดงน้อยยอดกำชัยวันใจน้องสโนนะครับพบกับฝ่ายน้ำเงินดุกด้างท้องลายพายสุวรรณนะครับ หรือว่าลายเสือจากไคโคเนตรน้องเสือสุโขทัยคู่นี้ชิงกันสี่หมื่นครับ แล้วก็มาดูกัน รอบที่สองครับ รอบที่สองคู่ที่หนึ่ง ระหว่างฝ่ายแดงนะครับทองแดงชูชัยลูกบิดค่ายโคโชคเชนนทรสังกัดนองมันดอนนะครับ สุโขทัยปะกับฝ่ายน้ำเงินโนดพยัคฆ์พันธลังหรือว่าไอ้บุญรอดนะครับค่ายโคทะเลหลวงสุโขทัย คู่นี้ชิงกันหนึ่งแสนนะครับชิงกันหนึ่งแสนแล้วก็มาคู่ที่สองนะครับเป็นคู่เอกระหว่างฝ่ายแดงครับลังสาดตะวันฉายจากค่ายโครวมใจเพื่อนท่าเคนะครับสุโขทัยปากับฝ่ายน้ำเงินนะครับโนดงามยอดนำใจหรือว่าไอ้ปุ๊กลุกนะครับฝ่ายโคโพทองสุโขทัยขวัญใจเสียตั้มนะครับคู่นี้ชิงกันหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลอย่าพลาดนะครับคู่นี้ก็ม่วนเนอร์ได้เสียนะครับคู่นี้ได้เสียบอกไว้ก่อนแล้วก็มาดูคู่ที่สามนะครับฝ่ายแดงนี่ลังศาสตร์เพชรศิลาชัยดูว่าไอ้นมเย็นนะครับจากค่ายโคเพชรแสนคมโชคสุทธิพัฒน์สุโขทัยพบกับฝ่ายน้ำเงินนะครับโนดงามเจ้านรสิงห์หรือว่าลูกเงินนะครับจากค่ายโคขวัญใจคนเดิมสุโขทัยคู่นี้ชิงกันสองแสนนะครับ <coughs> แล้วก็มาคู่ที่สี่นะครับระหว่างฝ่ายแดงหลังศาสตร์ ที่หอมแสน ล้านแดนใต้ค่ายโคทะเลหลวงสุโขทัยนะครับพบกับฝ่ายน้ำเงินโนดงามยอดยุทธการค่ายโคหอชอนะครับสุโขทัยคู่นี้ชิงกันสองแสนนะครับคู่นี้ชิงกันสองแสนแล้วก็คู่ที่ห้านะครับ ระหว่างฝ่ายแดงทองคำใจเพชร จากค่ายโคโชคสมนึกนะครับสุโขทัย พบกับฝ่ายน้ำเงินลังศาสตร์โล่ทองคำปนใจน้องสโนนะครับสุโขทัยเหมือนกันคู่นี้ชิงกันหกหมื่นนะครับแล้วก็มาคู่ที่หกระหว่างฝ่ายแดงแดงงามยุทธการไอ้เด่นนะครับค่ายโคโชคเอ็มเคนครฟาร์มสุโขทัยพบกับฝ่ายน้ำเงินขุนแผนโชคนำใจจากค่ายโคขวัญใจทรงล้ำนะครับสุโขทัยเหมือนกันคู่นี้ชิงกันหกหมื่นแล้วก็มาดูคู่ที่เจ็ดคู่สุดท้ายพิท้ายรายการนะครับลังศาสตร์แสงตะวันจากค่ายโคขวัญใจน้องเจมสุโขทัยนะครับพบกับฝ่ายน้ำเงินเพชรดำจากค่ายโคเพชรตุนเก้าเก้าสุโขทัยเหมือนกันนะครับคู่นี้ชิงกันสี่หมื่นฝากมาช่วยลุ้นช่วยเชียร์กันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารวัวชนก่อนไก่สุดท้ายอย่าลืมครับเครื่องเรื่องวัวชนต้องเซียนสนามตะวันครับ